สบายดีครับพี่น้องยามเช้าครับมื้อนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมคือเก่าครับ มื้อนี้ หลังจากพาไปเบิ่งร้านกูบาเห่าแล้วครับข่อยกะสิพามากินข้าวครับ แต่ว่าสั่งข้าวก็ได้อยู่แต่ว่ามื้อนี้อยากสั่ง ก๋วยจั๊บครับ หน้าตาดีเด้ก๋วยจั๊บอยู่ร้านกูบาเฮานะครับนอกจากก๋วยจั๊บแล้วก็ยังมีกาแฟดริปนะครับกาแฟดริป ก็ไม่กาแฟดิบด้วยครับกาแฟสุกแล้วกาแฟดิบนะครับ เนี่ยครับกาแฟหยดนะแม่เนาะ พี่น้องไม่ใช่กาแฟดิบนะกาแฟสุกแล้วนะครับแล้วก็ยังมี ก๋วยจั๊บนะครับเขายกถ้วยมาได้ ก๋วยจั๊บครับพี่น้องเบิ้งเส้นครับ นี่เลยครับเบิ้งเส้นครับ ก๋วยจั๊บนครพนมเนี่ยเป็นอีหยังที่มีเสน่ห์หลายๆเลยครับเนี่ย ต้องเป่าก่อนนะครับเนี่ยครับ เพื่อนบอกว่าไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือ ก๋วยจั๊บใส่ไข่นะครับถ้าบ่อิ่มข่อยก็สิสั่งอย่างอื่นมากินอีก นี่นะครับนี่ไข่ครับพี่น้อง ไข่กำลังเป็นตะแซ่บด้วยนี่ครับหยดตึ้งตึ้งตึ้ง เป่ากันครับ
เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวนงามลา
มีไข่ลวกบ่ครับ เอาสองฟองครับนี่
ทางฝั่งลาว
เบิ่งเสียงข่อยสดน้ำพี่น้อง มื้อนี้ พามากินก๋วยจั๊บ ขนาดไม่ปรุงเลยนะครับเนี่ยที่ครูบาเฮาเนี่ยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขนาดว่าปรุงเนี่ยยังแซ่บ อ่อนซ่อนเส้นอ่อนซ่อนรสชาติเด้ ออกมาเที่ยวพี่น้อง ออกมาเที่ยวออกมากิน ออกมาดูประเทศไทยออกมาให้กำลังใจประเทศไทยพี่น้อง อียะ ใส่แจ่วน้อยนึง เพิ่มรสชาติเผ็ดนิดนึงนะครับ นี่ เสียงสดข่อย กาแฟดิบข่อยเป็นยังไงโอ้อุ่นๆอยู่ครับ นี่ครับ ครับอย่าลืมกดติดตามช่องโตโต้สโนแย้มด้วยนะครับ ท่านที่ รับชมอยู่นะครับ
ธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม
อร่อยครับหมูยอนครพนมครับ หมูยอนครพนมนะครับ อร่อยมากครับ
ชนเผ่าเฮือนเย้าใน เวียดนามและจีนมารวม
เส้นเขาก็อร่อยครับ
แต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ น่าฮักงดงามในความเป็นกัน
เสน่ห์คือน้ำครับน้ำซุป
เผ่าผู้ไทยและเรื่องชื่อมานานเผ่าไทยย่ออ่อนหวานและเอาใจเก่ง
โอ้ยมีแห้งเด้มีแห้งมีแห้ง สดน้ำเศร้าๆตอนเช้าๆมีแห้งมีแห้งพี่น้อง
ม่วนบ่เศร้าคือเผ่าอีสานครื้นเครง
อย่าลืม ถามมาเที่ยวนครพนมแวะมา
ไทยแสกไพรนักเลงเพื่อนเต้นสากคักหลา
ร้านกูบาเฮา ตั้ง GPS มาเลย
ยเผ่าไทยโซละจริงใจอบอุ่นไทยกะเลิงใจบุญวิถีชีวิตเรียบง่ายเผ่าไทยข้าเพิ่นแข็งขันจริงใจ
เส้นนุ่มๆเป่ากันนะครับ
หน้าถอดเหล็กกล้านั้นไงคือไทยควรอารมณ์ดี แปดชนเผ่ากับสองชนชาติสัตนาคราชเพิ่นเบิ่งแยงวิธีนครพนมจึงสุขที่สุดอีหลี
มีหมูย่อพร้อม มีหมูชิ้นพร้อม
มาแผ่นดินนี้จึงมีแต่แนวหน้าสอ
ใส่ลองสดเบิ่ง
อ่อนซอนเด้
ชาเพิ่นเนาะครับชาโอ้อันนี้กาแฟดริปแล้วนะครับนี่
โอ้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 
คือหอมแท้
โอ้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 
นี่ยั่วยั่วยั่ว
บ้านเมืองก็เบิกบานด้วยธรรมผู้คนก็งามด้วยน้ำจิตน้ำใจ
โอ้นี่ไข่ลวกครับพี่น้องเคยสั่งไข่ลวกไหม
พ่อเมืองเพิ่นเผารื่นรมองค์พระธาตุพนมกลางร่มบุญให้
มีซอสบ่ครับ แม็กกี้ แม็กกี้มา
บ่ได้มาอยู่กะแค่มายามกะได้มาพ่อยามใดสิเผลอใจสะอ
อันนี้ไข่ลวกครับ 2 ฟอง ไข่ลวก 2 ฟอง โอ้ยการเลยพี่น้อง นี่ละกินไปเว้าไปคุยไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุยไปไข่ลวกนี่ใส่แม็กกี้นี่ตัวนี่ ตับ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 บ่ใส่หลายดอกใส่หลายมันสิเข้ม
นครพนม
โอ้กาแฟดิบเพิ่นก็แซ่บเด้ครับพี่น้อง
อ่อนซอนนครพนม
นี่นะครับหน้าตาของ ก๋วยจั๊บ โอ้อยากให้เห็นถ้วยมันเด้เนาะแต่ว่ายกไปบ่ได้ไง ครับฝากกดติดตามช่อง โตโต้สโนแย้มนะครับ หลากหลาย มีทุกอย่างหน้าสาระ นะครับ กำลังแซ่บ เนี่ยครับ ก๋วยจั๊บบ่ธรรมดา ฝากไว้ครับ มาเที่ยวนครพนมนอกจากจะ ได้ไหว้องค์พระธาตุพนมมาไหว้พระธาตุประจำวันเกิด ไหว้องค์พญาศรีสัตนคราช แล้วก็ยังได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยนะครับ อย่างเช่นที่กูบาเฮาร้านนี้นะฮะ
พี่น้อง
ผมการันตีนะครับแซ่บอีหลี
นครริมของอันพองพุทธ
ก่อนอื่น
เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุ
สั่งไข่ลวกมาแล้วครับ กินซะหน่อย
ด โฮมอยู่มองเดียวกั
หนึ่งฟองนะครับตามด้วยกาแฟครับกาแฟ
น
ดิบ
หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขง
เข้ากันโพดพี่น้อง
ที่สวยจับใจ
เข้ากันอีหลี บรรยากาศ ริมโขงครับเนี่ยฟังเสียงนกเสียงกา
สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโข
ฟังเสียงนกเสียงไม้ไปนะครับพี่น้อง
ง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลา
นะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องออกมาเที่ยวกันนะครับเที่ยวที่นครพนมนะครับ
ย ภูเขาหินปู นทางฝั่งลาว
แล้วก็ ไปเดินทางไปอีกได้หลายที่
มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย
นะครับ ถ้ามีความรู้สึกว่า
มาเด
อยากมานครพนมเรียนเชิญนะครับ
ิน
มากินข้าว
มาสัมผัสด้วยใจ
มากินอาหารเช้าอยู่กูบาเฮามากินกาแฟดิบเวียดนาม
เป็นตาอ่อนซ่อนหลา
แซ่บๆอยู่นี่นะครับสำหรับ EP นี้
ย นค
โตโต้สโนแย้มขออนุญาตเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกดติดตามช่องโตโต้สโนแย้มแล้วก็อย่าลืมมาที่กูบาเฮาส์นครพนมขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็กดติดตามครับสวัสดีครับ